สวัสดีค่ะนุกนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบเจอกับนุกเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะอยู่กันที่เดิมบริษัทเพชรยนต์นะคะ โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A ที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีนะคะ แล้วก็คัดแค่เฉพาะรถสวยมาไว้ที่นี่นะคะ วันนี้นุกอยู่กับ Toyota Fortuner ตัว Legender อีกหนึ่งคันที่บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะคะ คันนี้เป็นตัว Black Top เครื่องยนต์ 2.8 ขับ 2 ปี 2021 เกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์วิ่งไปเพียง 120,000 กิโลนะคะ กับราคาเพียงแค่ 1,100,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถสวย เน้นเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำมาดูที่ร้านจบแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ต้องแนะนำเลย สภาพนางฟ้านะคะ เดิมทั้งคันนะคะ เครดิตดีคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 098 627 6826 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะส่วนรายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมอย่างละเอียดในคลิปนี้ เดี๋ยวเริ่มจากออปชันตัวรถก่อนนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวโฉมหน้า Legender ซึ่งเป็นโฉมใหม่นะคะ แล้วก็สภาพคือเนียบมากๆคันนี้ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light มาครบถ้วนเป็นแบบ LED นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า เซ็นเซอร์มีมาให้ครบ แล้วก็กล้อง 360 องศา มีมาให้ครบนะคะ คันนี้ป้ายทะเบียนกรุงเทพเลขสวยด้วยนะคะ สีเดิมๆเหลี่ยมมุมสันรถคมสวยนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างมีการตรวจสภาพตัวรถให้ด้วยนะจากบริษัทกลาง 274 รายการ ได้รถเกรด A ผ่านมาตรฐาน รถ 5 ดาวแน่นอนนะคะ สีเดิมๆเลยเดี๋ยวให้ดูสีใกล้ๆนะคะ เป็นสีขาวมุกสวยมากๆเลย นี่ แล้วก็ล้อแม็กอัลลอยนะคะแม็ก two-tone แบบนี้ สเปคเดิมโรงงานตรงรุ่นของตัว Legender คันนี้นะคะ สภาพสวยแต่นุกดูปียางให้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ยางปี 2023 แม็กขอบ 20 นะคะ สเปคเดิมตรงรุ่นเลย นี่สวยนะคะ สภาพคือดีมากๆนะสำหรับใครที่อยากได้รถมือสองคุณภาพไปใช้งานสักหนึ่งคัน มาที่เพชรยนต์จบได้เลยนะคะ รับรองมาไม่เสียเที่ยวแน่นอนนะคะ เราคัดมาให้แล้วนะทีมจัดซื้อทีมช่างทีม QC ของเราเนี่ยโอ้โหดูรถอย่างละเอียดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นระบบ Push Start Smart Entry กุญแจ keyless เบ้ามือจับเป็นโครเมียมนะคะ ติดฟิล์มแล้วรอบคันนะคะคันนี้เป็นตัวหลังคาดำ ภายในนะคะ นี่เป็นโทนสีดำตัวเบาะเนี่ยคะจะเป็นเบาะหนัง สีดำตัดด้วยสีแดงเลือดหมูนะคะ ประมาณนี้เบาะแน่นๆตึงๆเลยนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพตัวปีกเบาะทุกอย่าง สมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะรถไม่มีช้ำพวงมาลัยเป็น multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้นะคะสั่งการด้วยเสียงได้มี cruise control กับ paddle shift ด้วยเลขไมล์120,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะหรือว่าใช้งานปกติตามค่าเฉลี่ยเลยคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะระบบ push start หน้าจอกล้องถอยมีมาให้ครบนะคะกล้อง360องศามีให้แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะคอนโซลกลางก็ตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้นะคะภายในใหม่เอี่ยมฝ้าด้านบนสะอาดสะอ้านโครงสร้างตัวรถเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขายตะเข็บเดิมซอกประตูเดิม นะคะ อาจจะให้ดูด้านใน คันนี้ก็ เปิดมาโอ้โหคือใหม่มากๆนะคะเบาะแน่นเบาะตึงเลย จริงๆรถราคาประมาณล้านต้นๆนะคะลูกค้าเครดิตดีถ้าไม่อยากใช้เงินในการออกรถอยากจัดยอดเต็มคันนี้จัดยอดได้เต็มเลยนะคะของเราเป็น dealer ใหญ่ dealer เกรด A ซึ่งเวลาการขอสินเชื่อการจัดไฟแนนซ์นะคะจัดยอดได้เต็มอยู่แล้วนะคะและยิ่งรถทุกคันเราผ่านการตรวจสภาพตัวรถนะคะจะมีผลต่อการจัดไฟแนนซ์นะคะถ้ารถสวยรถเกรด A ยอดจัดเขาได้เยอะอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้ามาซื้อรถกับเรานะคะไม่ผิดหวังแน่นอนได้รถใช้แน่นอนนะคะด้านหลังก็ประมาณนี้แล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guiding นะคะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์สัญลักษณ์นะคะ คันนี้ตัวสัญลักษณ์ตัว Sigma 4นะคะอันนี้เจ้าของเดิมเขาติดมาเพิ่มแต่ว่าคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นขับ2นะคะตรงนี้สามารถถอดออกให้ได้เป็นโลโก้ติดไว้เฉยๆนะคะคันนี้เป็น 2.8 ขับ 2 แล้วก็ด้านหลังนะคะเซ็นเซอร์มีมาให้ครบอุปกรณ์ติดรถมีมาให้ครบไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแม่แรงอะไรมาครบถ้วนนะคะสัญลักษณ์โลโก้ 2.8 Legender มาครบถ้วนนะคะเดี๋ยวให้ดูประตูท้ายกัน นี่ ประตูท้ายรุ่นนี้ปรับไฟฟ้านะคะ นี่ใช้งานง่ายใช้งานได้ปกติเลย เบาะแถวหลังก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ดูได้เลยถ้าไม่ใช้เบาะก็พับเก็บขึ้นได้โครงสร้างตัวรถ นี่เราเน้นเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ไม่มีชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะคะแอร์ทุกโซนใช้งานได้ปกติเย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอน เราจะมีการตรวจสภาพตัวรถเช็ครายละเอียดตัวรถนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบแอร์ช่วงล่างต่างๆนะคะเช็คให้พร้อมใช้งานคือลูกค้ามาดูรถกับเราเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวแล้วก็ดูแล maintenance ตามรอบตามระยะเท่านั้นนะคะใช้ไปเลย10ปี20ปียาวๆนะคะสำหรับรถค่ายโตโยต้าเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความทนอยู่แล้วการดูแล maintenance รักษาต่างๆนะคะ ดูแลง่ายแล้วก็ค่าอะไหล่ถูกด้วยนะคะและถ้าเป็นมือสองถ้าลูกค้าไปขายต่อในอนาคตราคาก็ไม่ตกด้วยนะคะ รถแบรนด์หลักเจ้าตลาด Toyota Fortuner ยังไงก็เป็นรุ่นที่ขายดีตลอดกาลนะคะไม่ว่าจะออกมากี่รุ่นกี่โฉม นะคะเป็นรถที่ขายดีแล้วก็วันนี้ โฉมปี 21 ราคาเหลืออยู่ที่ 1,100,000 บาทถือว่าโอเคเลยสำหรับสภาพนี้นะคะ นี่หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ แผงประตูตัวรถไม่มีช้ำเลยเมคอาร์ตเรียงสวยแบบนี้ นะคะคันนี้ถ้าล้างดีๆนะวันรับรถรถเหมือนรถใหม่เลยนะคะเหมือนออกใหม่จากศูนย์เลยนะคะสภาพดีพร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวทีม QC ของเราเนี่ยเขาจะตรวจเช็คอย่างละเอียดอยู่แล้วนะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยและนี่ก็คือบอดี้ตัวรถภายในภายนอกรอบคันนะคะของรถคันนี้เดี๋ยวพาดูต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ พาดูต่อสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะคะเครื่องยนต์ดีเซล4สูบนะคะคันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะเครื่องเดิมแท้โรงงานของเรารับรถเข้ามาทุกคันไม่มีการดัดแปลงเปลี่ยนเครื่องหรือว่าแต่งซิ่งใดๆนะคะเน้นรถเดิมบอดี้ตัวรถเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะคันนี้ก็เปิดรถให้ดูเลยสภาพดีมากๆนะคะเครื่องสวยเครื่องแน่นไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะนี่ สภาพดีเครื่องยนต์ 2.8 นะคะขับเที่ยวใช้งานได้ปกติขับขี่ทางไกลนี่บอกเลยว่าสบายๆเลยนะคะ นี่ขับขี่ทางไกลไม่เหนื่อยแน่นอนขับเที่ยวใช้งานขึ้นเขาลงเขาสายลุยสายแคมปิ้งได้หมดเลยนะคะ Fortuner ตอบโจทย์ไปได้ทุกเส้นทางแล้วก็ไปกันได้ทั้งครอบครัวนะคะคันนี้นะคะฝากระโปรงหัวน็อตไม่มีแกะเลย ตาปั๊มโตโยต้าที่ฝากระโปรงมาครบนะคะระบบ safety ความปลอดภัยเบรก ABS มาครบคานหน้าเดิมตรงไม่มีคดไม่มีงอนะคะสัญลักษณ์ตัวคานตัว R ตัว L นะคะมาครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะจุด mark แต้มสีโรงงานมาครบนะคะนี่ เพจรถอยู่ครบนะคะระบุเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ 100% ปีผลิตชัดเจน 2021 ตรงเล่มตรงปกแน่นอนนะคะสัญลักษณ์โลโก้นะคะมอก.มีมาให้ครบนะคะเครื่องแน่นๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มใครดูรถไม่เป็นพี่พาช่างมาดูรถได้เลยมาตรวจเช็คอย่างละเอียดได้เลยนะบอดี้โครงสร้างช่วงล่าง ตัวเครื่องยนต์มาตรวจเช็คได้เลยนะคะฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานแผงกันความร้อนอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์ไม่มีขาดไม่มียุ่ยไม่มีชำรุดนะคะสติกเกอร์จากโรงงานมาครบเมคอาร์ตเรียงสวยที่ฝากระโปรงมาครบนะคะและนี่คือ Toyota Fortuner Legender นะคะ 2.8 ขับ 2 Black Top นะคะปี 2021 เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 1,100,000 บาทเท่านั้นนะคะราคาดีจับต้องได้ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้อยากได้รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมสามารถติดต่อหานุกได้เลยนะคะที่เบอร์ 0986276826 นะคะเบอร์ 0986276826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยเบอร์โทรขึ้นไว้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะอยากปรึกษาการออกรถก่อนตัดสินใจซื้อปรึกษาก่อนได้นะคะถ้านุกตอบไลน์ช้าพี่โทรหานุกได้เลยนะคะเพราะบางทีลูกค้าทักมาเยอะแล้วก็อาจจะตกหล่นบางท่านขออภัยลูกค้าด้วยนะคะเพราะว่านุกเป็น นุกไม่มีแอดมินนะคือตอบแชทเองเลยตอบแชทเองดูเคสเองนะคะถ้าเคสไหนตอบแชทช้าขออภัยลูกค้าด้วยรีบโทรหานุกได้เลยเดี๋ยวดูแลเคสด่วนให้นะคะอยากเข้ามาดูรถจริงร้านอยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพและตอนนี้มีอยู่ 3 สาขา นะคะมีเสรีไทยแล้วก็สุวินทวงศ์นะคะเสรีไทย68เสรีไทย95แล้วก็ สุวินทวงศ์46นะคะอยากเข้ามาดูรถโทรมาก่อนได้เลยเดี๋ยวเช็คสต็อกรถให้นะคะก็พอดีรถอาจจะมีการเคลื่อนย้ายสาขานะคะโทรมาเช็คกันก่อนได้เลยนะคะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ต้องแนะนำลูกค้านะคะถ้าใครสนใจแนะนำจองล็อกรถไว้ก่อนก็ได้นะคะสำหรับตัว Black Top ค่อนข้างมาไวไปไวนะคะใครสนใจนะคะย้ำเบอร์อีกที0986276826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะสุดท้ายนี้ฝากพี่ๆทุกท่านด้วยดูคลิปนี้จนจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไปด้วยนะคะเดี๋ยวเรามีรถเข้าใหม่สวยๆลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถใหม่ๆวันนี้ฝากสำหรับรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ